Satellite to you.
เอาละ
ขอปูเสื่อก่อนนะครับ
นี่
ตามสไตล์เราครับ
หลายคนบอกว่ารายการ SATELLITE2U หาโต๊ะมาให้มันดีๆไม่ได้เลยไง
อันนี้เป็น อะไรที่ง่ายๆมากๆครับ
หาโต๊ะหาไม่ยากหรอกครับท่านผู้ชมครับแต่วันนี้ด้วยความว่า รายการเรานะฮะก็พูดกันง่ายๆคือช่างอ่ะ
ครับ
คือเราไม่อยากให้แบ่งชั้นวรรณะกันว่ารายการเราเป็นรายการที่สูงส่งอะไร
ครับ
คือเราก็ช่างอ่ะ นะทำให้เพื่อนช่างดูกันช่างใช้ชีวิตยังไงเราก็จะใช้ชีวิตแบบนั้น
ครับ
นะครับง่ายๆนะครับ อ่ะโอเค พี่วิชัยครับ
เป็นไงก็
อ่ะประกอบคอจานให้ดูหน่อย
ดูคอ
ดูซิเป็นยังไงแกะมาเลยถุงในนี้ก็จะมีคู่มือให้นะครับท่านผู้ชมครับมีคู่มือการประกอบขั้นตอนการประกอบคอจาน5ฟุต
ครับ
JP V3
ครับ
อันนี้ก็จะมีรายละเอียดบอก อย่างครบครันเลยแล้ว
ครับ
นะครับนี่มีอุปกรณ์อะไรบ้างมีกี่ตัวนะเขาบอกมาหมดเลย นะครับอ่ะ
ครับ
เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา
ครับ
นะครับ ผม จะให้ดูการประกอบคอจานแบบ ชัดๆเราถ่ายในสตูไว้เรียบร้อยแล้ว
ครับ ครับผม
ดูกันครับ เป็นไงท่านผู้ชมครับหวังว่าไม่ยาก
ไม่ยากครับ
ประกอบง่ายๆ
ครับ
ทีนี้เราสำเร็จแล้วพี่วิชัยประกอบมาสำเร็จแล้ว
ครับผม ครับ
นะออกมาเป็น คอจานเรียบร้อยนะครับก็เป็นลักษณะรูปทรงประมาณนี้เลย
ครับ ครับผม
นะครับทีนี้จุดสังเกตง่ายๆนะครับท่านผู้ชมครับมันจะมีอยู่จุดหนึ่งที่ผมอยากจะเน้นเลยเน้นย้ำท่านผู้ชมเลยนะฮะ
เป็นไงครับ
ก็คือตัวล็อกคอ
ครับ
นะล็อกกระเสานะครับตัวเวอร์ชัน3ตัวนี้นะฮะ
ครับ
ของคอจานรุ่นนี้เนี่ยที่ว่าเป็นเวอร์ชัน3เนี่ย
ครับ
จะมีการนะครับแต้มสี
สีแดง
marker ไว้ให้
ครับ
นั่นหมายความว่าเวลาท่านปรับนะครับ adjust ตัวน็อตนะล็อกนะฮะให้อยู่ประมาณนะฮะ
สีแดง
จุดสีตัวนี้
ครับ
มันจะพอดีกับตำแหน่งของคอเสาจาน
เวลาไปใส่ใช่ไหมครับ
นะครับก็คือเสาขนาดไม่ขนาดเล็กนี่แหละครับ
ครับมาตรฐาน
เวลาจับเนี่ยให้จับอย่างนี้
ครับ
นะเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูง่ายๆนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นเสาใหญ่
ครับ ครับ
เราก็อาจจะคลายเพิ่มออกมาอีก คลายเพิ่มมา
สองนิ้วอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
คือหลักการเทคนิคง่ายๆเดี๋ยวผมจะบอกให้นะฮะท่านผู้ชมครับ
ครับ
วิธีการใส่เสาเนี่ยให้ท่านคลายให้หลวมๆเข้าไว้
ครับ
นะแล้วทิ้งไปลักษณะอย่างเงี้ย
เสียบลงอย่างนี้
เป็นลักษณะ45องศาเนี่ยจับลักษณะนี้เลยเดี๋ยวเราจะประกอบคอจานให้เรียบร้อยแล้วจะทำให้ดูว่ามันไม่ใช่เรื่องยาก
ครับ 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 ครับ
มีช่างบางคนบอกว่าไม่เข้าใจมันยากไม่เหมือนรุ่นเก่ารุ่นเก่ามันง่ายกว่าแบบเราประกบอะไรเงี้ยไอ้นี่ใส่แล้วมันไปค้ำไปอะไรเงี้ยผมบอกเลยว่า
ครับ อืมครับผม
ไม่ใช่ประเด็นเลย
ง่ายมาก
นะง่ายมากๆเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ
ครับผม ครับ
แล้วก็ด้านข้างก็มีการตีคีบนะฮะให้มันเป็นลักษณะมันโป่งขึ้นมาเหมือนสร้างความแข็งแรงเหมือนตัวถังรถยนต์อะ
ครับ ครับ อ๋อครับครับ
เทคนิคตัวถังรถยนต์นะครับ
ครับ
ทีนี้บางคนก็บอกว่าไอ้ตัวนี้นะเวลาไขมากๆเนี่ยมันจะเขาเรียกอะไรล่ะ มันจะยุบ
ครับ
นะฮะยุบ ผมบอกตรงนี้เลยนะครับว่าไม่จำเป็นต้องไขแรง
ครับ
นะบางคนไม่เข้าใจไปไขแรงกลัวไม่แน่น
อาจจะบี้เลย
อาจจะบี้เลย
ครับ
ไม่สายไม่หมุนนะฮะ
ครับ
ขันพอตึงล็อกอยู่แน่นอนนะครับ
ล็อกอยู่เลย ครับเอาแค่ตึงมือ
ตึงมือนี่แหละพอตึงพอประมาณไม่ต้องถึงขนาดไขแล้วไอ้ตัวนี้จะบี้ลงไปเลยอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
นะฮะอยู่ครับไม่มีเคลื่อน
ครับ
นะครับส่วนที่บางคนบอกว่าคอจานเคลื่อนคอจานอะไรเงี้ยผมว่ามันก็มีปัจจัยอย่างอื่นด้วย
ครับ
นะครับอ่ะวันนี้เดี๋ยว
เดี๋ยวเราประกอบชุดจานเลย
ครับ
ครับผม
ลองพี่วิชัยลอง อันนี้ในส่วนของ LB ครับ
ครับ
ก็ยี่ห้อ GMZ นะครับ
เหมือนกัน
เหมือนกันนะครับมีน็อต
ครับ ครับ
มีหัว LB อันนี้ที่เขาส่งมาให้เรานี่เป็นหัวขั้วเดียว
ครับ
นะขั้วเดียวท่านผู้ชมครับมีน็อตมาให้
เป็นแบบข้อเดียวนะครับ
แล้วก็มีสกาลาลิงมาให้ลักษณะนี้
ครับ
นะครับแผ่นสกาลาลิง
ครับ
มีน็อต3รู
ครับ
เข้าท่า
เข้าท่านะ
นะแต่ว่าก็จะมีปัญหาว่าบางคนบอกว่าจะไปติดกับไอ เวลาเข้าหัวน็อตเนี่ยจะไปติดกับไอตัวแขน
ครับ
เนี่ยตัวนี้เลยฮะ
ครับ
ไอตัว ที่ดัดเนี่ย
อ๋อ
เดี๋ยวจะมาดูว่าติดไหม
ผมมีวิธี
แล้วติดแล้วแก้ยังไง
ครับ
นะครับทีนี้ นะครับ หัวตัวนี้นะครับผมดูแล้วนะครับ
เป็นไงครับ
ถ้าคนที่อยู่ในวงการดาวเทียมเนี่ย
ครับ
เห็นแล้วคงไม่ต้องบอกว่า ต้นสายปลาย <laughs> ต้นตอมาจากที่ไหน
มาจากที่ไหน ครับ
นะมี เขาเรียกอะไรนะเครื่องหมาย <laughs> ตรงนี้อยู่เดียว
แมคโดนัลล์
ผมเรียกเล่นๆนะผู้ชมครับแมคโดนัลล์นะครับโอเคเป็นหัวที่มีคุณภาพเลยล่ะใช้ได้เลยล่ะยุคนี้นะ
ครับ ครับ ครับ
ยุคก่อนนี้ผมไม่รู้แต่ตอนนี้ปัจจุบันถือว่ายังใช้ได้อยู่นะครับ
ครับ ใช้ได้ดีนะครับ
ใช้ได้ดีอยู่ก็เป็นหัวชนิด 17K
ครับ
ถ้าดูดีครับค่า noise figure 17K
ครับ
ค่า noise figure 17K เคลวินองศาเนี่ยก็คือเป็นตัวเลขตัวนี้นะครับผมบอกเลยท่านผู้ชมครับ
เป็นไงครับ
ท่านผู้ชมเวลาเลือกซื้อ
ยิ่งเยอะยิ่งดีหรือว่ายิ่งน้อยยิ่งดี
LB เนี่ย ยิ่งน้อยยิ่งดีครับ
ครับ
ตรงนี้นะฮะแต่ว่าหลายคนบางยี่ห้อตี 13K บ้าง อะไรบ้าง
ครับ
นะ 15K บ้างอันนี้ตี 17K
ครับ
เราจะรู้ ได้ยังไงว่ามัน 13K จริง
ครับ
นะบางทีมันก็มีการตีหลอกกันเหมือนกันนะ
อืมครับ
ผมเล่นมาก็เกือบหลายยี่ห้อแล้วผมว่าคุณภาพพอๆกัน
ครับ
วันนี้นะฮะไม่โดดแตกต่างกันเท่าไหร่
ครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งโอเค อ่ะ ทีนี้ก็ในส่วนของสกาลลิงประกอบกับแขนฝีเรียบร้อยแล้ว
ครับ
เป็นไงติดไหม
ไม่ติดครับ
ไม่ติดนะน็อต3ตัวติดปะ
ก็ใส่เข้าไปก่อนนะครับขันน็อตเข้าไปก่อน
ไม่ติดใช่ไหม
นะครับ ถ้าเกิดว่าเรายึดขาแล้วเรามาขันเนี่ยมันจะติด
จะติด
เราจะต้องเอาใส่ตัวนี้เข้าไปก่อนนะครับ
นี่คือเทคนิคเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
ครับผม ครับ
ทีนี้ยังไงต่อ
ประกอบหน้า ประกอบตรงนี้เลยครับ คุณพนมต้องมาช่วยผมละ
ครับใช้คนเดียวไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ครับ
ไม่มีฝีมือเลย
มีฝีมือนะครับ
เรียบร้อย
ครับ
ก็พอเรียบร้อยแล้วก็จะได้ลักษณะนี้ท่านผู้ชมครับมาดูตรงนี้ฮะ
ครับ
นี่ครับ มาคอจานก็จะเป็นลักษณะนี้เลย
ครับ
นะครับเวลานะครับท่านผู้ชมครับผมจะยกตัวอย่างให้ท่านผู้ชมดูง่ายๆนะครับคอจานเราประกอบเรียบร้อยแล้วนะเราตั้งตัวจุด marker ไว้ประมาณตรงที่เป็นจุดสีตรงนี้ครับขอบสี ตัวน็อตนะครับ ประมาณนั้นเลยนะเพื่ออะไรเพื่อที่เวลาเรา ใส่เข้าไปในคอจานมันจะได้ ไม่ จะได้ใส่ง่ายๆนะฮะ ประมาณนี้เวลาหยิบก็หยิบลักษณะนี้นี่ครับแค่นี้เอง นะ
แล้วการเสียบแล้วครับ
เดี๋ยวทีเดียวเลยประกอบแขนฟีดเลย
ใส่ทีเดียวใช่ไหมครับอ้าวงั้นใส่ไปเลยครับ
ครับ หน้าจอในส่วนของ GMM9 ตัวนี้นะครับพี่วิชัยครับ
ครับผม
ก็จะเป็นค่า SWD 38 ดังนั้นหัว
38นะครับ
LB นี้เราจะต้อง adjust นะครับให้อยู่ตรงสเกล 38 นะครับประมาณเพราะว่าสเกลที่ตีมาจากโรงงานเนี่ยบางทีมันก็ไม่100%เป๊ะๆก็ดูทั้งสองฝั่งให้เท่ากัน 38 นะครับ
ฝั่งนี้ก็38เหมือนกัน
ครับผม
ครับ
ทีนี้ในส่วนของข้างกล่องพี่วิชัยข้างกล่องตัว
ครับ
LB เนี่ย
ครับ
เขาจะระบุไว้ว่าจุดหมายศูนย์อยู่ประมาณ7 นาฬิกา
ครับ
นั่นหมายความว่าใช้กับดาวเทียมไทยคม
อ๋อใช่ครับใช่ใช่
ไทยคมนะครับแต่วันนี้นะครับผมไม่อยากให้ท่านผู้ชมไปจำตรงนั้นนะครับว่า7นาฬิกาไม่7นาฬิกา
ครับ ครับ
เดี๋ยวเราจะใช้ step แบบ Satellite2U 3 step นะครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นดาวเทียมดวงไหนนะครับอยู่ตรงไหนตั้งได้หมดใช้วิธี3 step แบบนี้นะ
รับได้ทุกดวงที่มีอยู่ในเมืองไทยเรา
ทุกดวง ที่ beam หรือว่า footprint อยู่ในเมืองไทยรับได้หมดนะครับอย่าไปจำว่าต้องลองเป็น7นาฬิกาหรือถ้าเกิดจำก็ต้องจำทุกดวงจำไม่หวั่นไม่ไหว
ครับ ครับ
ใช้หลักการครับท่านผู้ชม
ใช่หลักการนะครับ
อ่ะทีนี้พี่วิชัยครับ
ครับผม
จานดาวเทียมเนี่ยบางทีท่านผู้ชมนะครับซื้อมาจากร้านหรือจากที่ไหนก็ตาม
ครับ
บางทีมันอาจจะมีปัญหา
ครับ
ที่ว่านี้ไม่ได้มาจากการผลิตหรอก
ครับ
ส่วนใหญ่จะมาจากการขนส่ง
อ๋อเวลาขนส่ง
ใช่
ครับ
บางทีไอ้ตะแกรงเนี่ยก็จะนุงๆอะไรมาบ้าง
ครับมันก็คือ
นะครับ
มันเข้า curve ของมันปกติดู
ใช่ใช่มันจะคำว่านุงๆเนี่ยคือมันไม่ตรงมันไม่ตรงกันตามกีบ
นะครับดูดีเลย มันดุ้งขึ้นมานะครับมัน ครับ
ของก้านจานตรงนี้บางทีมันก็อาจจะทำให้การสะท้อนองศาการสะท้อนเนี่ยไปที่หัว
ไม่ดี
LB เนี่ยทำได้ไม่เต็มประสิทธิภาพของมันที่ควรจะเป็น
ครับ ครับ
ดังนั้นพี่วิชัยนะครับเซียนเลย
ครับ
ในการรีดจาน
รีจาน
นะอุปกรณ์ไม่ต้องมีอะไรนี่เลยนะฮะใช้หั
หมวกครับ
วครอบ LB นี่แหละ
ครับ
นะหมวกนี่แหละอ่ะพี่วิชัยสาธิตหน่อยครับทำยังไงครับ
ครับ ก็ รูดประมาณนี้นะครับ นะครับ
ลูดเข้าไปตามกีบใช่ไหมต้องตามก้านจาน
ครับรูด ครับ
ลูดไปเลยไม่ต้องกลัวตะแกรงขาดนะฮะ
เพราะว่าตะแกรงส่วนใหญ่จะหนาครับ
หนาอยู่ฮะ
ครับ
Satellite to you.
ชัดทุกช่อง ครบทุกพื้นที่ด้วยการรับชมโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมกับ InfoSat ที่จะเปลี่ยนการรับชมของคุณให้คมชัดขึ้นด้วยเครื่องรับสัญญาณ InfoSat รุ่น Simple Box 4 HD ผู้นำเทคโนโลยีระบบ HD รายแรกของเมืองไทยดูฟรีกว่า 200 ช่องด้วยระบบ OTA เมนูภาษาไทยใช้งานง่ายและรองรับการถ่ายทอดสดกีฬาจากช่องฟรีทีวี มั่นใจได้ในมาตรฐานอุตสาหกรรม เปลี่ยนชีวิตคุณให้คมชัดระดับ HD กับ InfoSat Simple Box 4 HD
จานมีเป็นร้อย แล้วเราจะเลือกจานไหน ช่องมีเป็นร้อย เราจะเลือกดูอะไร ปัญหามีเป็นร้อย แล้วเราจะถามใคร อ่าน Satellite Guide ทุกเรื่องราวทั้งสาระและบันเทิง Satellite Guide นิตยสารโทรทัศน์ดาวเทียมฉบับแรกของเมืองไทย
นี่คือ GMM Z Mini ที่เต็มไปด้วยความแซ่บที่คุณคาดไม่ถึง GMM Z Mini เล็กพริกขี้หนูเผ็ดจี๊ด
ที่ช่อง GMM1 กับ The Naked Show โทรทัศน์ 5 วันต่อ 1 สัปดาห์
งานนี้มีหนาวแน่ๆกับเรื่องชวนขนหัวลุกทุกวัน
รวมทั้งรายการอื่นๆ อีกมากมาย ทั้งหมดนี้มีอยู่ในช่อง GMM1
พร้อม 9 ช่องเด็ดจากแกรมมี่ ได้ดูครบทุกช่องทีวีดาวเทียม อีกกว่า 220 ช่อง
พิเศษเพียง 650 บาท จาก 890 บาท ดูฟรีไม่มีรายเดือน ใช้ได้กับทุกจาน ฟรีค่าโทร One-2-Call 1,200 บาท
ไอเดียแซทชัดไม่กลัวฝน ผู้นำอุปกรณ์รับสัญญาณทีวีดาวเทียม ดีกว่า เหนือกว่า ประหยัดกว่า ทั้งชุดจานดาวเทียม receiver ชุดงานระบบ และอุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆ เลือกเลยวันนี้ ไอเดียแซทชัดไม่กลัวฝน
นี่คือปรากฏการณ์ครั้งแรกในรอบ 25 ปี ดูการถ่ายทอดสดของคอนเสิร์ตที่ทุกคนรอคอย รอบสุดท้ายของ 25 ปีแบบเบิร์ดเบิร์ดตอน วันของเรายังอยู่ สดสดๆพร้อมกันทั่วประเทศ ศุกร์ที่ 30 พฤศจิกายนนี้ทางช่อง GMM1 บนกล่อง GMMZ ซื้อกล่อง GMMZ วันนี้ถึง 30 พฤศจิกายน รับฟรี ค่าโทร One Two Call
จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน
ถ้าคุณอยากรู้เรื่องทีวีดาวเทียม แบบรู้ลึกรู้จริง รายการ Satellite 2U รายการดีที่มีมากกว่าดาวเทียม ออกอากาศทุกวันพุธเวลา 20 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกาทางช่อง CAT Channel 99 รู้ลึกรู้จริงทั้งทิปและเทคนิคมากมาย เกี่ยวกับระบบทีวีดาวเทียม ทุกค่ายทุกยี่ห้อ รู้ลึกก่อนใคร ที่นี่ที่เดียวกับรายการ Satellite 2U แล้วคุณจะรู้ว่าจานดาวเทียมทำอะไรได้มากกว่าที่คุณคิด